สวัสดีครับ บอกเล่าก้าวมาดูกับช่องอาจารย์พิมพ์นะครับ วันนี้ หลายคนอาจจะได้ทราบข่าวว่ารัฐบาลนะฮะ ในยุคของคุณ เศรษฐา นะครับ นำนาวารัฐบาลนะฮะ แถลงนโยบายการใช้เงินดิจิทัลแล้วนะครับ 10 เมษายน 67 นะฮะ วันนี้ก็เลยมาคุยกับคุณผู้ฟังว่า นะฮะเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะหรือว่า 10,000 เนี่ยนะครับ ผู้มีสิทธิ์ ใครบ้างนะฮะ แน่นอนครับ มี สัญชาติไทยนั่นหมายถึงว่า คนที่ถือสัญชาติอื่นเนี่ย ไม่มีสิทธิ์แน่นอนนะครับ2ประเด็นต่อมาก็คือมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับไอ้ตรง 16 ปีขึ้นไปนี่แหละครับ คนไทยณเวลานี้โดยประมาณปี 67 เนี่ย 50 กว่าล้านคนนะฮะ รัฐบาลต้องใช้งบหรือว่าก้อนเงินประมาณ 500,000 ล้านบาทนะฮะ 500,000 ล้านบาทนะฮะ ก็ เยอะอยู่นะฮะ แล้วก็คนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะฮะ คือหมายความว่า เป็นคนไทยอายุ 16 ปี และก็มี ทะเบียนบ้านชัดเจนแน่นอนนะครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านละนะครับ ข้อที่ 1 มีสัญชาติไทย ข้อที่ 2 มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ข้อที่ 3 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ข้อถัดมาก็คือมีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี 840,000 นะฮะ 840,000 เงินเดือนบวกลบคูณหาร 1 ปีไม่เกินนี้ หรือคุณทำธุรกิจอะไรแล้วแต่เนาะนะถ้ามากกว่านี้ก็คงจะไม่เข้าข่ายนะฮะไม่ได้สิทธิ์นะฮะ และสุดท้ายคือมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน พันหมื่นแสนไม่เกิน 500,000 บาทด้วยนะฮะ ผมมี50 บาทนี้ได้อยู่เนาะ <laughs> บางบัญชีนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขการใช้เงินเนี่ยนะฮะหรือว่าดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนะเราไปใช้เงินที่ไหนนะครับ อยู่ อำเภอไหนก็ใช้อำเภอนั้น ย้ำนะฮะ คุณมีทะเบียนบ้านอยู่อำเภออะไร ก็ใช้สิทธิ์ที่ อำเภอนั้นนะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อ กระจาย นะครับรายได้หรือเศรษฐกิจในชุมชนในอำเภอนั้น ให้ดีขึ้นนะฮะ และใช้จ่ายกับร้านขนาดเล็กนะฮะอันนี้ที่จด ทะเบียนนิติบุคคลแล้วก็เสียภาษีถูกต้องเนาะ ก็รวมไปถึง ร้าน แบรนด์ต่างๆห้างดังๆบิ๊กต่างๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้ใช้ สิทธิ์ของดิจิตอลนี้นะครับ ร้านสะดวกซื้อได้ไหม น่าคิดเนาะอยู่ในอำเภอนั้นนะฮะ ร้านโชห่วยนี่แน่นอนนะครับแล้ว ร้านไหนจะเข้าโครงการล่ะมันก็น่าคิดนะฮะเพราะฉะนั้น รัฐบาลเองก็ต้องใช้ระยะเวลาในการลงทะเบียนในการรวบรวมในการแจ้งสิทธิ์นะครับ ให้ร้านค้าเข้ามามีส่วนร่วม ให้ประชาชน รับทราบข่าวสารและก็ไปลงทะเบียน เหมือน ในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญคุณต้องใช้ในระบบมือถือหรือแท็บเล็ตหรือสื่อสารอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ต้องกลับไปฮิตอีกแล้วล่ะนะฮะไม่จำเป็นต้อง ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อดังๆนะฮะเอาแค่สมาร์ทโฟนก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับ ย้ำนะฮะว่าผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทนะมีสัญชาติไทยมีอายุ 16 ปีขึ้นไปมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วก็มี รายได้ไม่เกิน 840,000 ต่อปีนะครับและที่สำคัญมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 นะฮะ แล้วก็เงื่อนไขการใช้เงินอยู่ในอำเภอไหนก็ใช้อำเภอนั้นนะครับและใช้จ่ายกับร้านขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ร้านโชห่วยนั่นแหละขนาดเล็กนะฮะ อันนี้ก็เล่าสู่คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ประมาณนู้นแหละฮะตุลาพฤศจิกาธันวาไปปลายปี67นะทุกอย่างก็น่าจะลงตัวแล้วก็ใช้สิทธิ์นั้นจริงๆนะ อ่ะพูดแล้วก็ต้องทำนะครับ เป็นนโยบายของ พรรค ที่ เป็นรัฐนาวาอยู่ขณะนี้ครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันกับช่องอาจารย์พิมพ์นะฮะ